สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภานิติบัญญัติแห่งชาติเร่งแก้ปัญหาการทำประมงในน่านน้ำประเทศอินโดนีเซีย นายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงการประชุมร่วมกับคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภานิติบัญญัติแห่งชาติว่าคณะกรรมาธิการได้หยิบยกประเด็นปัญหาด้านประมงขึ้นมาหารือด้วยทั้งเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและการจัดหาวัตถุดิบจากน่านน้ำประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าอินเดียหรือแหล่งประมงขนาดใหญ่อย่างอินโดนีเซีย ซึ่งได้ออกกฎกระทรวงเรื่องการระงับการต่อใบอนุญาตการทำประมงเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีผลถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาต่างๆทางคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาผลผลิตทางการเกษตรจะประสานความร่วมมือกับกรมประมงและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสมาคมประมงต่างๆในการนำเสนอข้อมูลที่ภาคเอกชนต้องการมายังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเร่งหาข้อสรุปภายในหนึ่งเดือนเพื่อไปเจรจากับทางอินโดนีเซียก่อนที่การระงับต่อใบอนุญาตการทำประมงจะสิ้นสุดลงเพื่อไม่ให้ภาคการประมงของไทยได้รับผลกระทบ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเร่งเก็บผักตบชวากว่า ห้าร้อย ตันขึ้นจากคลองป้องกันเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนำรถแบ็คโฮโปะทุ่นลอยรถบรรทุกและนักประดาน้ำทำการเก็บกู้ผักตบชวากว่า ห้าร้อย ตันที่หลุดลอดทุ่นลอยดักสวะที่ติดตั้งไว้ที่ปากคลองส่งน้ำรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในพื้นที่ตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทซึ่งคลองส่งน้ำดังกล่าวจะนำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปผ่านท่อแรงดันน้ำเพื่อปั่นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำของโรงไฟฟ้าพลังน้ำเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ ปีบรมราชาภิเษกเขื่อนเจ้าพระยาทั้งนี้โดยปกติผักตบชวาหรือขยะต่างๆจะไม่สามารถไหลเข้าไปในคลองได้แต่จากปัญหาภัยแล้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้ช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดลงอย่างรวดเร็วมาอยู่ที่ระดับ สิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางทำให้ตะแกรงใต้น้ำชำรุดผักตบชวาจึงลอดเข้ามาได้ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้จะทำให้ท่อระบบปั่นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำเกิดปัญหาและเสียหายได้จึงต้องเร่งเก็บผักตบอย่างเร่งด่วน มาที่ข่าวต่างประเทศค่ะ เกิดเหตุวิวาทกันกลางสภาตุรกี โดยนักการเมืองแลกหมัดใส่กันอย่างชุลมุน เกิดเหตุเกิดในระหว่างที่สภาผู้แทนราษฎรของตุรกีกำลังถกอภิปรายกันเกี่ยวกับร่างกฎหมายการเพิ่มอำนาจให้แก่ตำรวจในการจัดการกับการประท้วงที่มีความรุนแรง โดยการประชุมมาถึงจุดเดือดดาลเมื่อสมาชิกฝ่ายค้านได้กล่าวหาฝ่ายรัฐบาลว่าต้องการผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้มาใช้เพื่อจัดการกับประชาชนที่เห็นต่างทั้งสองฝ่ายซึ่งคุมอารมณ์ไม่อยู่จึงตรงเข้าปะทะและแลกหมัดใส่กันเป็นเหตุให้สมาชิกฝ่ายค้านได้รับบาดเจ็บสี่คนและในจำนวนสองคนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลส่วนสมาชิกสภาที่เป็นผู้ถ่ายภาพเหตุการณ์นี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยโดยเขาถูกทำร้ายในขณะที่พยายามบันทึกภาพตรงจุดที่มีการรุมกระทืบผู้ที่ล้มลงกับพื้น รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา สิบสี่นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ดนตรีในสวน สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ขอต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกับบทเพลงอันไพเราะในชื่อตอน ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในเทพธิดาดอย พบกับแพทย์หญิงพันธิวา สินรัชตานันท์ เจินเจิน และนักร้องดาวรุ่งกรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์
พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้พิจารณาพิจารณาความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจของตน